ครับผมสวัสดีครับผม เมื่อนี้ก็ได้ลุงพลคนดังนะ เขามาพ่นยาให้มาเนี่ย พ่นยาให้หญ้าดอกว่าเนี่ย หญ้าหลายโพด มื่อนี้อันเจ้าของซ่องเขาบ่อยู่ก็เลยมา แทนเขา ที่ส่งคลิปให้เขา ป้ายคนทำมาหากินเขาวะ ซ่องเขา นี่บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาบ้านนอกเขาวะ อันนี้ก็วิธีเขา ผสมยา ยาแก้ไอยาน้ำมูก ลดไข้ลดหวัด บรรยากาศทุ่งนาเนาะสวยๆเนาะ ต้นตาลเพิ่นนะ อันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปแทนเขามานี่เขาบ่อยู่เขาไปเฮ็ดงานหลายโพด งานเขาหลายอย่างเฮียไป เป็นอย่างเสียนะมันตันติ
โอ้มันเจ็บบ่
แกบอก ผู้บดแดงคือหลายติฮึ
เออ
อาดบดแดงไหม เป็นกับปลาเขาทุ่งนา น้ำมันมาหลัง หญ้ามันหลายก็เลยขาซะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียป้ายคนทำมาหากินนะครับเด้อ เอาอันนั้นคือใส่ลายติเสือ อันนี้คือใส่เบิดเลยบ่หรือจะได
โอ้ใส่บุญ
จะเราบ่เคยเห็นเว้ย
เราสีเอาบ่นี่
เอาเรายามัน รุ่นนี้มันดีบ่นี่ ตั้งเสือมันดีบ่ มันแพงติเขาว่า
620
นี่มัน680อยู่ดิ
120
แม่นบ่ ผสมยามัน ผสมกับน้ำใบกระท่อมเนาะ ผสมมาหลายขวด <laughs>
เกี่ยวปากกัดนะมึง
บรรยากาศ ท้องทุ่งนา เพิ่นก็สอดเพิ่นก็เป็นอันนี้เนาะ อันสอดอันแพงยาเพิ่นก็เป็นขนมป้อนเด็กน้อยนะ ป้อนยาเด็กน้อยสมัยแต่ก่อนนะ สมัยแต่เด็กน้อยกินยายากสินะ อันนี้ครับวิธีการผสมยานะครับเด้อ ตบแปลเครื่องมาใส่เมื่อกี้ แปลเครื่องหรือแปลอย่างมา
เอาเครื่องไป
คือเป็นตัวถือมาใส่เมื่อกี้สินะ คือ
ตะเกียวเอามาเลย
บ่ เขาเลยว่าเอ๊ะบอลมันเอาเครื่องบ่ไหนวะ คือว่าแปลเครื่องมาซะวะ โอ้ไปยืมละมาซะเถอะ
เครื่องเจ้าของมันบ่ติด
อ๋อ
สมทางบกน้าน้องเห็น
แต่ <laughs> คิดว่า ถ้าเขียนแล้วพ่นยาเป็นจะบ่เยอะ
โอ้ยฝาดีวะนี่ แม่นสิเหี่ยแล้ววะนี่
เนี่ยวะ
ใส่กูก็เอาอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมบติดเลยโอ้แต่ว่าแน่นเว้ย อันนี้ชักมาเริ่มแล้วครับเริ่มการ ฆ่าหญ้าให้สมน้ำตาหญ้าไปเลยครับวะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้ายนะครับผม
น่าเหี่ยแล้ว
ถ้าไม่กระทายคลิปแทนเขามาเนี่ย เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว มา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 ลงมามาอย่านะลูกกินนะ มามามาอย่าไปใกล้ อันนี้ลูก ลูก มาม อย่าไปใกล้อย่าผิดลูกแล้ว อู้หมดแดงกับไรครับ พี่น้องเลย เบิ่งเขามันบ่เกิดเนี่ย พิจารณาเนี่ย แต่มื้อนี้ก็แค่นี้อายุนี่ ลงทุนมาหลายละ มอม โอ้ยเนาะ จะได้กดไลค์กดแชร์ให้ไปนะครับเด้อก็ฝากได้ซับ ตะไคร้ กดกระดิ่ง ให้เฮียไปนะครับผม สวัสดีครับผม ขอจบคลิปตรงนี้กันเด้อ ยานเหม็น ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้คือ คลิปที่สองนะครับต่อจากเมื่อกี้ อันนี้ครับวิถีอีสานบ้านๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมครับผมเด้อ ช่องเฮียป้ายคนทำมาหากินครับผม มื่อนี้เจ้าของช่องเขาบอยู่ ก็ได้ฝาก ดับเสีย หน้าบนนะ <laughs> ตัวเบายางหอยแอวมาทำไม <laughs> โอ้เราบอกเว้ย โอ้หมดแดงหลายแห้ง ปาดหมดแดง โอ้ ตายตายตาย ครับ ยางแบวยาครับผมสมไหมครับผม อันนี้เขาครับผมไม่ได้เขาทั้งเขาทั้งหญ้าแล้วครับนี่ มุนให้ปุ้ยใส่กัน จากมันสิงามบางงามเด้อพี่น้องเอ้ย รอเบิง มีแต่หญ้า มันสิตายบ่เนี่ย จะได้กินบ่มาเนี่ยปีนี้ ฝนก็จะมาพี่น้องเอ้ยฝน มืดเบิดแล้วครับผมมืดมาแล้ว ว่าได้เสียเสียไหนก็เลยว่าไทยซ่องคลิปให้น้องชายเขาว่าน้อง